สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกับช่องบ่าวตาคำตะกร้าเลยนะฮะ วันนี้เปิดตัวด้วยทุ่งนาสวยๆทำไมพูดไทยนะครับบ่าวตะอยู่ภู ครับ โอ้บรรยากาศบ้านนานะฮะดู แดดวันนี้ไม่ค่อยร้อนสบาย ทำไมต้องตัดข้าวครับ
ตัดออกเปลี่ยนยอดแล้วก็รวงโต
ถ้าเปลี่ยนยอดเราต้องผ่อนเพิ่มไหมฮะ
เล่นมุกนี้ไปเลย
หยอกครับหยอกครับหยอก
ขัดดอกครับขัดดอกขึ้น
<laughs> ผมบ่าวตะลุยคนเดียวฮะตอนนี้บ่าวตุ้ย เอาเครื่องแล้วครับผมลุยฮะ เนื้อที่ประมาณ7 ไร่กว่าๆลงหรือว่ากู โอ้ย
เห็ดบวก
เฮ็ดบวกบ่
โอ้ย
ดูเอวครับดูเอวยาวไปโยกไปโย่วู้ อย่าใกล้กูอย่าใกล้กู เอาหวัดดีพ่อแม่พี่น้องก่อนหวัดดีพ่อแม่พี่น้องก่อน หวัดดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเร็ว
สวัสดีครับผมสวัสดีอยู่กับช่องบ่าวต๊ะคำตากล้าครับเพื่อนเขามาทำลายเขามันหลายพวกกำลังงามเขามาตัดเขา
<laughs> โอ้
งามพวกมันจะได้กินไหมเขามาทำลายอย่างเดียวนะ
โอ้บ่าวตุ้ยดูโอ้ย
ไปช่วยทำลายไปช่วยทำลาย
<laughs> มีเสียงดังนิดหนึ่งนะฮะ นอกจากตัดหญ้านะครับผม ไปผมพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศสวยๆ ดีกว่าครับ นี่ ลงได้ประมาณ 2-3 นาทีได้เท่านี้ฮะ ทำไมทำงานไม่ยิ้มเลย ตา ตา ไอ้ตา ไอ้ตา ไอ้ตา
เตาครับนี่เตาเลยเตา
โอ้ย
ขอเลย ระวังมันกัดเด้อ
เนื้อเกตชัยโย
ไม่เอาไปปล่อย
เฮ้ย ไปไหน
ครับก่อน
นี่ครับผมบ่าวต้าบอกให้เก็บหลังรถนะฮะ ไว้รอไปปล่อยนะครับผม รอดูท้ายคลิปครับว่าจะไปปล่อย อนุรักษ์สัตว์ครับอนุรักษ์สัตว์นะ ลายนี้เอาหางให้ควัก ยังต่ำไปได้ 4-5 แสนแล้ววะ หยอกครับหยอกไม่ใช่พระ เงียบ อยู่นี่ลูกเด้อ ไป ผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับมีแต่เสียงตัดหญ้าเอ้ยเสียงตัดข้าวกับ บรรยากาศทุ่งนาสวยๆนะครับผม นี่เบาตาโอ้ย พอถ้าโค้งผูกโค้งมาผูกโค้งนี่โค้งนี่ปั๊บเนี่ยเอลดีไม่ค่อยใช้งานนะฮะ โอ้เบาตุ้ยโอ้เอลเคสได้น้อยอ๋อ นี่นาเขา ประมาณ7 ไร่นะครับผม นิด เดี๋ยวพาลงไปดูเขาดำนาตรงนู้น ใครก็ไม่รู้ดำนาด้วย ข้าวถูกลมปลิวสวยสวยสวยเลยนี่ อ๋อนี่ โอ้ บรรยากาศดีๆที่กรุงเทพหาไม่ได้นะฮะ นี่นาเขายังไม่ดำ เดี๋ยวผมว่าจะพาไปเดินที่เขาดูดำนาด้วยนี่ ถ้าพูดภาษาอีสานผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม พูดอีสานสำเนียงไทยอ่ะ อุดมสมบูรณ์ นี่ที่ก็ จากภู มีดปิดปิดปิด ผูเลย7 ไร่เนาะยาวตรงๆไปเลย เขาหลกก้าบอกเขาเรียกว่าหลกก้าไหมผมไม่รู้เหมือนกัน ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปเฉยๆครับ หลกก้าป่ะครับนี่ ผมเคยเห็นนะเขาพูดกันนะผมไม่เห็นคนทำ ผมทำไม่เป็นผมโตกรุงเทพ อ๋อแล้วก็ไปดำนาใช่ไหมฮะ อ๋อครับครับ และมัดหนึ่งเรารู้ได้ไงว่ากี่ต้นกี่กำหรือกำมือหนึ่งอะฮะ เต็มกำมือ เต็มกำ
ยังไม่พอ กำที่สองไป มัดกันเลย เป็นมัดบัด
เป็นมัด เป็นแต่ง่ายแท้ดึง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 บ่
แม่นอยู่ง่ายอยู่มันถอนง่ายอยู่
อืม
มันผลหญ้า
อืม
ถ้ามันบ่ผลหญ้าก็สบายอยู่นั่นล่ะ
อ๋อครับครับ ต้องตีดินออกด้วยป่ะครับ ตีทำไมครับ
ตมออกนี่ให้ตมออก
มันจะหนักบ่ อ๋อไม่มีผลอะไรกับการปลูกใช่ไหมครับแค่หนักเฉยๆอ๋อ โอเคครับขอบคุณครับ ครับผม ผมก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกครับผม ไปเรื่อยครับมาดูเขา <coughs> ตัดข้าว ปลูกดีๆ ไปตัดทำไมเนาะ พี่บ้าบ่เนาะ ปลูกใช้เวลาตัดทิ้มเซย วู้ โอ้ ดูลม ดูลม โอ้โหย คนแก่หน่อยก็จะพักเร็วหน่อยไหม คนหนุ่มยังแน่นเต็มที่ <coughs> เดี๋ยวช่องบ่าวต๊ะก็ขอลากันแค่นี้นะครับผม อาจจะมีการปล่อยๆ กับเต่าช่วงท้ายคลิปนะฮะ ถ้าไม่ลืมเด้อ ถ้าไม่ลืมก็จะปล่อยให้เบิ้ง ถ้าลืมก็ไม่ได้ปล่อยให้เบิ้งเด้อ โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ